สวัสดีครับพี่น้องครับพอครับ อ้ายแสน ชาแนลคือเก่าพี่น้อง ครับ มื้อนี้มาใส่เบ็ดพี่น้อง ปักเบ็ดลองเบิ่งพี่น้องใส่ เบ็ดในนาข้าวป่าข้าวพี่น้อง ป่าข้าว ปีนี้บ่ทันใส่จักเทื่อพี่น้องนี่ครั้งแรกของรอบปีนี้ ลองเบิ่งพี่น้อง เบ็ดกับประมาณ30กว่าหลังเนี่ยแหละพี่น้อง เหยื่อจิ้งหรีดพี่น้อง เหยื่อจิ้งหรีด ครับเนาะ ใส่เหยื่อจิ้งหรีด ลองเบิ่งพี่น้อง ได้บ่ได้ก็ ไปใส่กันลองเบิ่งพี่น้องไป ตามไปตามมาใส่พี่น้องบาดนี้ เหยื่อจิ้งหรีดเป็นจั่งใด แต่ว่าคันเบ็ดยาวโพดพี่น้องคันเบ็ดนี่ คันเบ็ดยาวโพดเนาะ <laughs> ใส่น้ำหน้ามันก็ยากแหน่หน่อย เอา มาพี่น้องเอามา แดดฮ้อนพี่น้องแดดฮ้อนครับ ไปต่อพี่น้อง พิธีกันซ้ำนี้แล้วเนาะ นี่แหละพี่น้อง ใส่กันนี่แหละ เนี่ยอัน อีหลีด แดดฮ้อนคัก แดดฮ้อนพี่น้องแดดฮ้อน นี่หนาก้อยกัน แดดฮ้อน โอ้ย ไปอีกกัน คันเบ็ดมันนั่น ยาวโพดเนาะพี่น้อง คันเบ็ดยาวโพดพี่น้อง ใส่แล้วย่างกลับมาพี่น้อง หลังนี้คือสีติ่งๆ พี่น้อง สีติ่งๆ ว่ะ มันโดนเลย แต่มาเบิ่งกันพี่น้อง สีติ่งๆ นี่ คันสีติ่งๆ พี่น้อง ย่างกลับมาหันนี่ครับนี่ ใส่เลยแล้ว กลับมา ถืกบ่เนาะ อุ้ย ไอช่อน ไอช่อนพี่น้อง โอ้โห ติดไอช่อน ไอช่อน ไอช่อน ใส่งาม อู้อู้อู้ ใส่งามเลยพี่น้อง ใส่พร้อมงามนี่ โอ้ย ใส่สวย ใส่สวย ติดไอช่อน ใส่สวยพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไอช่อนใส่สวยพี่น้อง ปลดกันพี่น้อง โอ้ย ไอช่อนใส่สวย ใส่ละ หาแนวใส่กันพี่น้อง โอ้ ใส่สวยพี่น้อง ไอช่อนใส่กำลังสวยครับ ใส่กำลังสวยเลย เพิ่งใส่ไปย่างก็ขึ้นมานี่พี่น้อง ย่างก็ขึ้นมาได้ละ หนึ่งแต้มพี่น้อง หนึ่งแต้ม ใส่บ่ทันได้แล้วสำเร็จ ใส่ถุงก่อนครับ โอ้ ลืมปลด <laughs> ปลดก่อน โอ้ เข้าในใช่ไหมเนาะพี่น้องเนาะ ใส่กำลังสวยพี่น้อง ใส่กำลังสวยเลยนะครับ ใส่กำลังสวย ใส่ต่อกันพี่น้อง ใส่กำลังสวยครับ พี่น้องเบิ่ง หลังนี้ก็สิงติงพี่น้อง โอ้โหย ปลาหมอ ปลาหมอ ปลาหมอพี่น้อง ปลาหมอ ปลาเข็งไงพี่น้อง ปลาเข็งไง เข็งไงครับ กดกันก่อนพี่น้อง ปลาเข็งครับ แต้มสองปลาเข็งพี่น้อง อู้ ปลาเข็งไงพี่น้อง แต้มสองปลาเข็งใหญ่เลยครับ โอ้ย สั่นแน่พี่น้อง อัน ตากล้องบ่มีสิละ ว้าว บ่มีตากล้องพี่น้อง ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง แต้มสองพี่น้อง แต้มสอง บ่ทันได้ค่ำเด้พี่น้อง ย่างกลับขึ้นมาเนาะ ใส่แล้วย่างกลับขึ้นมา เดินกลับขึ้นมา แต้มสอง แต้มสองได้ปลาเข็ง ปลาเข็งใหญ่ มีปลาหมอ ใส่ไปกันพี่น้อง สีดึงๆ พี่น้อง สีดึงๆ เบิ่งกันนะ อุ้ย โอ้โหย ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง ปลาหมอใหญ่พี่น้อง ใหญ่เลย หมอใหญ่ หมอใหญ่ ปลาเข็ง หมอไซส์ใหญ่พี่น้อง ปลาหมอไซส์ใหญ่เลยครับ อุ้ย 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 เก็บแต้มสามพี่น้อง ย่างกลับมาที่นี่ แต้มที่สามเบิ่ง อุ้ย ปลาเข็งไซส์ใหญ่เลยพี่น้อง บัก 4 นิ้วเลย ไซส์ใหญ่ 4 นิ้วเลยครับ บักใหญ่พี่น้อง ปึ๊บ เก็บกันพี่น้อง ปึ๊บ สามตัวพี่น้อง ไอช่อนหนึ่ง ปลาหมอใหญ่สองครับ เก็บแต้มไปเรื่อยพี่น้อง สามแต้ม มาใส่แล้วอ่ะ ยามพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา 2 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ ยามกัน ยามเบ็ดกัน ถืกปะลูก เฮ้ย เบิ่งกัน ถืกปะ เบิ่งกันนะ เอา นี่แตงสั่นจิ้งหรีด ถึงบ่ โอ้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวพ่อเอานี่กัน เดี๋ยว เดี๋ยว มาเคลียร์ลงให้พ่อแน่นี่ไหม โอ้ โอ้ โอ้ย สั่นเนี่ย ไป ใส่แล้วลูก เฮ้ย เป็นไงทางนี้ อู้ ยังนั่น ถืกบ่ลูก ถืกใส่หลายเบิ่งกันนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งกันดีกว่าพ่อ อุ้ย ไอช่อนพี่ ไอช่อนพี่น้อง ไอช่อนเอาขึ้นมา กำเนี่ยลูก จับคุณเนี่ย จับเนี่ย เดี๋ยวมันหลุดนะ โอ้ย หลุดปะ โอ้ย ใส่ละ อุ้ย ดึงออกมา ขึ้นมา อุ้ย พี่น้องมึง เอาเนี่ยนะ โอ้ย ไอช่อนใส่
ใส่สวยเลย
ใส่สวยพี่น้อง ใส่สวย อู้ อู้ ใส่สวยเลยพี่น้อง เอาใส่ลูก เอาเวลาใส่ เอาสุบ เอาหางลงเลยแหม เอาหางมันลงกันไหม มันจะหลุดมือดิ
ไม่หลุดหรอก
ใส่สวยพี่น้อง โอ้ ใส่ตามเมียลูก เสียเมียลูก เสียเมียไปสอบเลย ใส่สวยพี่น้องใส่สวย เอาเสียเมียต่อไป เบิ่งรังนี้พี่น้องเอาไม่รู้ ไอ้ช่อนตัวนั้น เอาขึ้นมา อุ้ยปลาเข็งใหญ่อีกแล้วพี่น้องนี่แต่แม่ใหญ่เลย ไอ้หมอใหญ่ใหญ่อีกแล้ว ปาด ปลาหมอใหญ่ เอา รอบคำมากกับลูกไส้พี่น้องมายาม ใส่ลูก ปลาหมอใส่ใหญ่ โอ้ปลาหมอมันจะใส่ใหญ่เลยพี่น้อง ใส่ใหญ่เลย เอาได้ปะ อุ้ยปลาหมอไซส์ใหญ่พี่น้องแต้มสองบ่รอบสอง เอ้ยยกขึ้นกันดู ใส่ นี่แต้มแรกของรอบที่สองพี่น้อง <laughs> รอบหัวค่ำก็ รอบหัวค่ำได้สามแต้ม หัวค่ำได้สามแต้มเนาะ นี่รอบค่ำได้ สองแต้มพี่น้อง ปลาหมอใหญ่เลยพี่น้อง ปลาหมอตัวใหญ่เลยครับไอ้ซ่อนปลาช่อน ปลาคอใส่สวยเอาเสียบดู ใส่ เนี่ยจิ้งหรีดพี่น้อง จิ้งหรีด เอาเวลาตาม เอาลูกไส้เสียบ เสียบที่แน่นๆ ไปให้มันลงๆ เสียบดากมันน่ะ เสียบมันสอดเด้อ อ้าวตามเงี้ยพี่น้อง เสียบแน่นปะ เออทำมันละ ทำมันละลูก หลังนี้พี่น้อง หลังนี้หลอน ตามเงี้ยลูก อันไหนวะ เข้าขึ้นมาก็ได้ หลอนพี่น้อง หลังนี้ยังยังอยู่พี่น้องจิ้งหรีด จิ้งหรีดยังยังอยู่ จิ้งหรีดยังยังอยู่ หลังนี้อู้ ขั้นจมเลยพี่น้องขั้นจม ปลาอย่างน้อยนี่ อู้ ไอ้ดุกไอ้ดุกพี่น้องเห็นบ่ ดุกดุกพี่น้องหลักที่กล้องเลย เอาไป โอ้โหย โอ้ยพี่น้อง ดุกดุกดุกหน้าพี่น้องดุกหน้า ดุกหน้ามามา เจ้าโอ้โหย ดุกหน้าไซส์ใหญ่เลยพี่น้อง ดุกหน้าไซส์ใหญ่อู้ ไซส์ใหญ่พี่น้อง ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ เอา ลงยากอะ
ไม่ใส่ถุงมือ
ไม่ใส่ถุงมือ กดกัน เอา นั่นกัน เดี๋ยว หลังนี้ หลังนี้หลอนพี่น้อง หลังนี้ว่างเปล่า ว่างเปล่า โอ้ บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศตอนเช้า ตะเว็นกำลังขึ้น สวยงาม สวยงามพี่น้อง ตะเว็นกำลังขึ้น เบิ่งหลังนี้ต่อ หลังต่อไปพี่น้อง อุ้ย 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 หัวเสียบ อุ้ย อุ้ย มันถือติพี่น้อง อุ้ย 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 ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ อุ้ย ไอ้ดุก ไอ้ดุก เออ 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 ดุกใส่สวยๆ พี่น้อง ใส่สวยๆ ใส่สวยๆ ใส่สวยงาม ใส่สวยงามพี่น้อง เบิ่งเลย ใส่สวยงามเลยเนี่ย ปลาดุกใส่สวย สรุปเช้านี้พี่น้อง อันนี้ยามมื้อคืนนี่ ยามมื้อคืนพี่น้อง นี่เช้า อันนี้ของมื้อเช้าพี่น้อง เดี๋ยวเทใส่กัน ว่าได้หลายส่ำใด มันพี่น้อง มันอยู่ ได้ประมาณจัก 2 โลนี่แหละ รวมกันก็สิ 2 โลพี่น้อง ปลาดุกใหญ่ ดุกสี่ตัวพี่น้อง ตายตัวหนึ่งเนาะ ปลาค่อสามตัว ดุกสี่ ค่อสาม ปลาเข็งนี่มีแต่แม่ใหญ่พี่น้อง มัน 2 โลแล้วพี่น้อง ปลาค่อก็ใส่สวยๆ ใส่สวย ใส่สวยพี่น้องนี่ ตัวใหญ่ เอา ได้มันๆ อยู่พี่น้อง ใส่เบ็ดอยู่นา เอา ขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ